สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับผม วันนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางสูตรหวยลาวนะครับผม อของประจำวันที่ สิบแปด นะครับผมแต่วันนี้นะครับผม ดีใจกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมถ้าท่านไหนนะครับผมที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับก็คงจะได้เห็นได้ชมกันนะครับว่า สูตรนะครับเลขของ ทางช่องนะครับผม อาริ ชาแนลนะครับผมวันนี้สูตรหวยลาวนะครับผมซึ่งให้ไป ลงคลิปให้ไปเมื่อคืนนะครับผมแนวทาง นะครับ ของ ประจำวันที่ สิบสี่ นะครับผมคือวันพฤหัส แอดมินนะครับขออนุญาตทวนของวันประจำวันที่ สิบสี่ ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ให้เด่นเก้านะครับผมให้เด่นเก้าเด่นแปดเด่นเจ็ดนะครับผม ให้วิ่งลูดนะครับเก้าวันนี้นะครับผมเก้ามา เก้ามาเต็มๆเลยนะครับผม สำหรับสูตรสองตัวนะครับผม เจ็ดนะครับผมเจ็ดสี่ตรงๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้สำหรับหวยลาวนะครับเจ็ดสี่เก้าหกนะครับผมวันนี้มากันหมดเลยนะครับผมวันนี้ ก็ถือว่า ผ่านนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับผมก็ถือว่าผ่านเนาะ ก็ เอามาทบทวนให้ เอฟ ซี ได้ รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเผื่อ เอฟ ซี จะ พลาดชมไปนะครับผมว่าเออพอหวยออกแล้วนะครับผม ก็เอามาลงอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ญาติทวนให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชม กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้นะครับผมมาดูสูตรใหม่นะครับผมประจำวันที่สิบแปดนะครับก็คือวันจันทร์เนาะ แอดมินก็จะลงให้วันนี้นะครับผม พรุ่งนี้ก็จะลงเป็นสูตรหวยลาวไอ้หวยรัฐบาลไทยนะครับผมก็ซึ่งที่ ได้แจ้งไปว่าจะจุดธูปนะครับผมของไอ้ไข่นะครับขอโชคกับไอ้ไข่นะครับผมวันนี้เอามาดูสูตร ของประจำวันที่สิบแปดแล้วกันนะครับผมแนวทางหวยลาวนะครับผม แนวทางหวยลาว ทาง หวยลาวนะครับผม ลายมืออาจจะไม่ค่อยสวยนะครับผม <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม อ่าเด่นนะครับวันนี้ เด่น รอง นะครับผมวันนี้ เอาวันนี้เด่น งวดนี้นะครับงวดวันที่สิบแปดนะครับผมแอดมินให้ อ่าเด่น สี่ นะครับผม เด่น หกนะครับผม แล้วก็รองห้า รองศูนย์นะครับผม เด่นสี่นะครับผมเด่นหกรองห้ารองศูนย์นะครับผม ชุดวิ่งนะครับผมวิ่ง ลูดนะครับ แอดมินให้ หก หก หกนะครับผม แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับผม อันนี้คือ วิ่งลูดนะครับผม คือสูตรวิ่งลูดนะครับ เห็นชัดไหมครับผมอันนี้คือสูตรวิ่งลูดนะครับผม ส่วน สองตัวนะครับผมแอดมินก็จะ ให้เป็น อ่า สี่ ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ สี่ ศูนย์ นะครับผม สี่ สอง สี่ หก สี่ แปด นะครับผม อันนี้คือเด่นสี่นะครับผมส่วนหกนะครับผม แอดมินให้ หก หนึ่งนะครับผมหก สอง หก สี่ นะครับผม หก แปด นะครับ อ่าส่วนส่วน รองนะครับผมชุดรองนะครับ ชุดรอง นะครับผมชุดรองแอดมินให้ อ่าห้านะครับผมก็ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ดนะครับผมส่วนศูนย์นะครับผมศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้านะครับผม อันนี้เป็นสูตรนะครับผมสูตรนะครับผม แนวทางหวยลาวนะครับผมประจำวันที่สิบแปดนะครับผม สิบแปดนะครับผม ครับสิบหก สี่นะครับผม มาดูกันนะครับว่าตัวที่แอดมินชื่นชอบนะครับผมจะมีตัวไหนบ้าง สี่สองนะครับผม สี่แปดนะครับ หกสี่ หกหนึ่งนะครับ อันนี้คือตัวที่ชื่นชอบนะครับส่วนชุดรองชุดรองแอดมินชอบห้าหนึ่งนะครับผมห้าเจ็ด นะครับผมแล้วก็ ศูนย์เก้า ศูนย์สองนะครับลองดูครับผมเผื่อทุกท่านอาจจะไม่ชอบ ในตัวที่แอดมินชอบนะครับผมก็ลองดูนะครับผม ยังไงก็ฝากเข้ามาติดตามมารับชมนะครับผมก่อนออกไปนะครับผมแอดมินฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่อง อาริ ชาแนล ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำสูตรแนวทาง ทั้งหวยรัฐบาลลาวแล้วก็รัฐบาลไทยนะครับผม ขออนุญาตย้ำอีกทีนะครับเด่นสี่เด่นหกรองห้า รองศูนย์นะครับผมวิ่งรูดหกกับศูนย์นะครับผม สองตัวก็มีสี่ สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หก สี่ แปดนะครับผมส่วนหก หก หนึ่ง หก สอง หก สี่ หก แปดนะครับผมชุดรองก็มีห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ดนะครับผมศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ